วันนี้วันนี้ครบร้อยวันอาม่าเนาะอาม่าแดงดีมา โอ้คนรักอาม่าเยอะเหมือนกันนะนี่ ไม่ธรรมดานะ วันนี้วันนี้เป็นครบร้อยเต็มเลยไหมหรือว่าขาดหรือว่าขาดสักวันไหม
ไม่ขาดไม่ขาดครับเต็มครับ
อ๋อ
เต็มพอดีเลย
พรุ่งนี้คือร้อยวัน แต่ว่าเอาวันนี้เนาะ เหมือนกันนั่นแหละเนาะ
ครับ
ใช่จะกินข้าววันไหนก็อิ่มเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่าแค่ว่าเขาเอาเจ็ดวันสิบห้าวัน หรือว่าร้อยวันห้าสิบวันหรือว่าร้อยวัน มันก็จำง่ายหน่อย ถ้าถ้าไม่มีพวกนี้มันก็จำยากนะเวลาที่เราจะทำบุญให้ใครสักคนหนึ่งมันก็นัดกันง่ายๆนะ เขาเรียก สมมุติแล้วก็มันจำง่ายขึ้นไม่งั้นมันก็จำยากนะเวลาที่เราไปทำบุญให้กับญาติให้กับพี่น้องของเรา โอ้ยอาม่ารู้อาม่ารู้เห็นอย่างนี้อาม่าดีใจอ่ะนี่ ยิ้มเลยนะเฮียตือ <laughs> ลูกหลานมาทำบุญอันนี้มาหมดหรือยังเนี่ย
ยังครับมาไม่ครบครับ
ยังไม่ยังไม่ครบอีกเหรอ
ไม่ครบครับยังประมาณหกหก
อะไรนะ
หกสิบ
อ๋อแล้ววันนี้พระรามสามเปิดหรือปิดร้าน
เปิด
เปิดดีนะ
เดี๋ยวจะกลับมาเปิดเปิดไปตอนเช้า
กับ เอ่อ ที่ที่ตลาดที่ที่ตลาดน้อยมีมียุ้ยเปิดให้ยัง ปิดปิดสงกรานต์ยุ้ยก็เปิดให้
มาด้วยเมียเดี๋ยวมาว่า
โอ้วันนี้โยมพี่ยุ้ยก็ทำอาหารหลายตั้งหลายอย่างนะ ทีแรกทีแรกทีแรกนิมนต์ว่านิมนต์พระฉันเพลสี่รูป หลวงพี่ก็นิมนต์มาฉันเพลสี่รูปจริงๆหลวงพี่ก็ไม่คิดว่าจะมาสวดอย่างเงี้ยเลย เพิ่งรู้ตอนอาเฮียตือขี่มอไซค์มาเมื่อเช้า บอกต้องสวดด้วยเหมือนกันหลวงพี่ก็เอาอาสนะมาปูไว้ก็เลย ก็เลยบอกพระต้องต้องมาสวดด้วยเหมือนกันแต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ไม่เป็นไรหรอกถ้าพระถ้าพระท่านมา ท่านมาสิบเอ็ดโมงก็ฉันก่อน แล้วเสร็จแล้วก็มาสวดก็ไม่เป็นไรสวดตอนไหนก็ได้หมดทั้งนั้นแหละ ยิ่งสบายใจนะพระอิ่มแล้ว อิ่มแล้วต้องทำงานนะทีนี้อิ่มอิ่มแล้วก็ก็ต้องทำงานเนาะยิ่งดีนะ ถ้าเวลาหิวข้าวต้องรีบสวดรีบไปนะเพราะพระหิวข้าว แต่ถ้าพระอิ่มแล้วก็พระก็สวดได้นานหน่อย วันนี้อย่าลืมกินข้าวที่วัดนะวันนี้ วันนี้อย่าลืมกินข้าวก้นบาตรที่วัดนะครับ นะเจ้าหนูน้อยอย่าลืมจะลืมกินนะ อ้าวแล้วทีนี้ทีนี้ใครหลวงพี่มีอะไรจะให้อ่ะ เดี๋ยวพระจะพระยังไม่มานะเดี๋ยวพี่แจกคนละอันนะอ่ามาเอาเด้อมา มาเอากำไรใครยังไม่ได้กำไรเฮียเฮียเฮียเสียงได้แล้ว เอาเอาเอาให้จริงนะโอ้ยเดี๋ยวมันดีเล็กไป อ่า อันนี้คนข้างบ้านนะสนิท อ่าทีนี้ใครใครยังไม่ได้นะ มาเอาเด้อมาเอาอ่ะ ค่อยทยอยมาเอา
มามาครับมาครับมารับทุกคน
ถ้าถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะบังคับไม่ได้นะอ่ากำไร โอ้อันนี้กำไรพระพระจำได้ กำไรเด้อ เอาไปใส่เด้อกำไรกำไรแปลว่าไม่ขาดทุน <laughs> วันนี้วัน วันวันนี้ที่วัดก็มีงานหลายงานวันนี้มีเห็นไปรับสังฆทานที่สำเพ็งวะท่านมาเมื่อเช้า โอ้ แจ้งวัฒนะเลยเหรอ ไปรับสังฆทานแจ้งวัฒนะเมื่อเช้านี่ พระ ท่านท่านมหาเจนแล้วก็พระอีกเก้ารูปแล้วท่านมหาเนาะเก้ารูปแล้วก็มีรับสังฆทานตึกห้าชั้น วันนี้วันนี้เป็นวันดีนะคนทำทำบุญหลายที่นะ คนทำบุญหลายที่ วันนี้ก็เป็นวันครบรอบอาม่าแดงดีมาร้อยวันพอดีเนาะ วันนี้ก็อนุโมทนาทุกคนทุกท่านนะ ที่ได้มาร่วมกัน นึกถึงอาม่านะ นึกถึงอาม่าแล้วก็มาทำบุญให้อาม่า ถ้าอาม่าได้รู้ได้เห็นได้ทราบด้วยญาณวิถี หรือว่าหรือไปเข้าฝันก็แล้วแต่นะอาม่าคงจะดีใจนะ ที่ยังมีลูกมีหลาน ยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้งท่านนะ <coughs> ไม่ใช่ตายแล้วก็ตายเลยไม่ใช่นะ ก็ยังนึกถึงอยู่ คงจะนึกว่าที่เรามีมาทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเฮียตือหรือน้องสาวหรือหลายคนนะ อาม่ามีลูกกี่คนนะ หกคนนะเพราะว่าอาม่าเป็นต้นแบบของเราเป็นผู้ให้กำเนิดกำเนิดเรา ไม่มีอาม่าก็ไม่มีเฮียตือไม่มีอสรนิพานะ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้นะอสรนิพาก็อยู่ที่อื่นนะ อยู่ที่อื่นอยู่ อยู่ที่อยู่ที่อื่นนะ อาซอก็คงจะไปอยู่ที่อื่นคงไม่ได้มาอยู่กับเฮียตือนะ พระ พระพระ พี่ชายพระคงพระคงจะไม่ได้เจอนะ ฉะนั้นถือว่าเป็นผู้มีพระคุณของเรา ทั้งเป็นผู้มีพระคุณเป็นอาม่าด้วยเป็น เป็นบูรพาจารย์ของเราด้วยเป็นผู้มีพระคุณผู้ทำอุปการะมาก่อนเนาะเราก็เราก็นึกถึงท่านคิดถึงท่านนะ เราก็เลยมาทำบุญให้ท่านนะ ฉันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เวลาเวลาที่เราทำอย่างนี้ไว้ลูกหลานจะได้เห็นเป็นแบบอย่างเอาไว้ ว่าใครมีพระคุณกับเรามีบุญคุณกับเราเราก็แทนคุณท่านมันก็จะเป็นคุณงามความดีติดตัวเราไปของแต่ละคน ลูกหลานได้เห็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายทำอย่างนี้นะ เห็นอาซอเห็นอาเฮียเห็นพี่ชายอาเฮียตือบ้างหลายๆคนทำก็เลยอยากจะทำตามบ้าง ถ้าเมื่อทำอย่างนั้นแล้วความความดีงามจะเกิดขึ้นในใจของแต่ละคนนะ ถ้าถ้าทุกคนมีความดีอย่างนี้แล้วเวลาอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันยืด ถึงแม้ร่างกายสังขารเหี่ยวแห้งแก่เฒ่าไปหย่อนทุกสิ่งทุกอย่างตั้งตั้งตั้งแต่หน้าไปถึงหาตึงอย่างเดียวคือหูนะยกนั้นหย่อนหมดเลยก็ยังมีความดีคอย คอยเกาะเกี่ยวใจเอาไว้เกาะเกี่ยวเกาะเกี่ยวเอาไว้ทำให้ใจเรารู้สึกดีต่อกันนะเพราะเราเรามีความดีที่เราได้ทำแบบนี้แหละ เอาเอาละทีนี้เราจะได้รับพรจากจากพระสงฆ์นะทั้งสี่รูป อ่าเตรียมพร้อมนะที่ที่กรวดน้ำที่กรวดน้ำ
ยะถาวาริวะหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโดปนาราโสยถาสัพเพปุเรนตุสังกปามณิโชติราโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ
ยันโต สัพพะโรโควินัสสโต
มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ
สา
มิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ
สา
ปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีคายุโกภวะ อาภิวันดนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง
ยันจะโคตากิ
กินาดินนาสังคัมหิสุปฏิติตา ดีคารตังหิตายาสาทานาโสอุปกปปติ โสยติธรรมโมจะอายัมดิดัสสิโต เปตานาภูชาจักตาอุลาลามบาลัญจาภิกขุนางมนุปรินนาง ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปากันติ
รัตนัตยานุ
นุภาเวนะรัตนาตยเตชะสา โดยคาโรคาพยาเวลาโซกาสันตุจุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชัยยสิทธิธนังลาพังโสทิภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเดวตา สามพามุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ภาวะตุสา
พมังคาลังราคันตุสาพเดวตา
สาวะธรรม
สามบาสมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเดวตา สามบาสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต
สุนัขตังสุ
สุมังคลังสุปามพาตังสุโหติตัง สุขันโนสุโมโหโตจาสุเยทังพรหมจาริโส ปาดาขินังกายกัมมะวาจากัมมังปดาขินัง ปาดาขินังมโนกัมมังปณิติเตปดาขินัง ปาดาขินานิกัตตวาทลพันตเทปดาขิเน
เยอะๆ
อ้าวเรียบร้อย